โอเคครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลดตัวรันซีโน่นะครับขั้นแรกให้เราเข้าดิสมาก่อนแล้วก็มากด verify ตรงนี้เนาะ หรือถ้าใครไม่เข้าดิสก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเนาะ แล้วก็มาที่ช่องของตัวรันเนาะ แล้วจะเห็นตัวรันซีโน่ตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปเลย แบบนี้ หลังจากที่เราเข้ามาเสร็จเนี่ยเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยนะ ดาวน์โหลด now นะ แล้วก็จะมีลิงก์ให้เราเลือกใช่ไหมเราก็ผมแนะนำ root นะครับ อันนี้นะ แล้วเราก็รอนะครับไม่ต้องกดอะไรเนาะ โอเคนะครับหลังจากที่เรากดมาแล้วก็มันจะมี verify เนาะให้เรากดเลือก verify and download นะครับก็ choose version นี่ก็กดเป็นไม้เนาะอันนี้ไม่ต้องไปกดนะครับอันนี้เนาะ เนี่ยครับมันก็จะทำการโหลดมาเป็นไฟล์ zip ให้เราเลยนะ นี่นะครับหลังจากที่เราโหลดมาเสร็จแล้วนะครับมันก็จะได้มาเป็นเจ้าตัวไฟล์ zip แบบนี้เนาะเราก็ทำการคลิกขวา แตกไฟล์ปกติเลยนะครับไม่ว่าจะใช้ตัวแตกไฟล์อะไรก็ตามเนาะแตกไฟล์เหมือนกันหมดเนาะ